สวัสดีจ้าป้านกเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เจ๋งกับป้านกอีกแล้วจ้ะ นี่เห็ดอย่างมาก หลังบ้านป้านกจ้ะ พวกเรามากันแล้วเมื่อเช้านี่เนาะ เดินผ่านป่ามาตรงนี้ มาดูสำรวจว่ามันมีเห็ดไหมเนาะได้ไปแล้วหน่วยนึงเมื่อเช้านี่ แต่ว่าฝนมันตกป้านกก็ลุงอ้วนก็เลยกลับ นี่มาใหม่จ้ะ นี่เจอหมู่นี่อย่างมากแล้วก็หลังข้างนู่นอย่างมาก นี่แล้วก็ข้างหลังของอ้วน แล้วก็ตรงนี้จ้ะ เห็ดเหลือง เดี๋ยวป้านกเก็บกันเลยจ้ะเด้อ ไปไปไป เก็บเก็บ มาจ้ะ เก็บตรงนี้ก่อนเนาะ อุ้ยมากจริงจ้ะ หมู่นึงเนี่ย Du kan ha här.
เอาไว้
Du kan rensa samtidigt. โอ้ยยังมากจ้ะ โผดโพ ป้านกจะทำความสะอาดไปเลยเนาะ โอ้ตรงนี้ก็น่าจะได้เกือบเต็มกระตาแล้วมั้งจ้ะ ป้านกว่า เพิ่งเดินเข้ามาแค่ไม่ถึง10 นาทีเนี่ย Vi har varit här hur många minuter?
Ja, 10 นาที
10 นาที เดินตรงเข้ามาจากทางนู้นนะจ๊ะ โอเค เยอะๆ ตรงนั้นตะกี้ป้านกเก็บเนาะใหญ่มาตรงนี้จ้ะเนี่ย เห็ด พี่น้องเห็ดไป ป้านกจะเก็บเอาเก็บเอาไปจ้ะเด้อ งามพร้อมจ้ะ เมื่อเช้ามาแล้วรอบนึงแต่ว่าฝนมันตกเนาะเราก็เลยวิ่งกลับบ้านกันจ้ะ ที่นี่พอเนี่ย ตอนนี้มันบ่ายโมงแล้วจ้ะ ฝนมันหยุด ก็เลยโอ้ยสงสัยเนาะจ้ะเนาะ มันแบบมันยังเดินไม่ทั่วป่านะจ้ะ เลยโอ้ย ลองชวนลุงอ้วนเดินเข้ามาอีกจักหน่อยก็น่าว่ะ เลยมาเจอหมู่นี่โอ้โห จะเก็บของไว้ก่อน แล้วค่อยทำความสะอาดตัดขา จ้ะ เนี่ยพี่น้อง แล้วก็เราจะ เก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ ยุงกระตอง ขนาดทายากันยุงแล้วมันก็ ไม่กลัวนะจ๊ะยุงเนี่ย เดี๋ยวขยับมาอีกเรื่อยๆจ้ะ นี่เอาไหมนี่ เดี๋ยวเอาดอกนี้ เห็นไหมจ้ะ แต่ว่าดอกมันก็ไม่ค่อยใหญ่มาก ดอกใหญ่ก็มีดอกน้อยก็มีเนี่ย เดี๋ยวขยับไปจ้ะนี่นะ โอ้ย ไอ้เวลายุงไอ้ ฝนมันตกแบบเนี้ยจ้ะ ยุงมันชอบเยอะ อันนี้ดอกไม่งามได้จ้ะเด้อเนี่ย เต็มเลยพี่น้อง เอานี่โอ้ยแล้ว นี่ จ้ะ เฮ็ดตรงนั้น น้องอ้วนเดินดูใหญ่เลย เดี๋ยว ไหนดอกไหนไม่งามไปเอา โอ้ยยุงกัดหัว ดอกน้อยดอกนิดมัน นี่ก็แม่นหมดเอาไว้ก่อนจ้ะน่ะ เต็มเลยพี่น้อง นี่เลือกเอาด้วยจ้ะเด้อ น้อยหลายมันเอาไปมันก็ ขี้ข้านทำความสะอาดจ้ะ ยุง เสียงยุงด้วย จ้ะ ขามันงามดี อ้วน นู้นตรงนู้นก็มาก เดี๋ยวป้านกเอาทั้งนี้ก่อนจ้ะ น่ะ ดอกขี้เหร่ก็มี หลายดอก
Det finns två spots här.
ฮะ เอาไว้หมด เลือกเอาเด้อจ้ะเด้อ นี่ ตามตอไม้ มันดอกน้อย ถ้ามันหลุดออกมาแล้วป้านกอะต้องเอา โอ้ย นั่นนะจ๊ะ เอาไว้นี่แหละ ให้มันอยู่ในโพรง ไม่หลุดไป โอ้ย เดี๋ยว นี่ กระเด็นกระดอนไปไหนแล้ว นี่จ้ะ โอ้ย เห็ดเต็มเลยพี่น้อง นี่ โอ้ย ร้านนั้นมันอยู่ติดกันน่าจะลำร้านนั้นก็ พอดึงดอกหนึ่งดอกหนึ่งกับดอกน้อยดอกนี้ก็ติดมา โอ้ย ยุงกัด ดอกงามจ้ะ หมู่ไหนนี่น้อยป้านกเอาไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ น่ะ เต็มเลย ดอกน้อย ไอ้ดอกน้อยแบบเนี้ย เมื่อวานป้านกเก็บ เอ้ย คลิปที่แล้วป้านกเก็บเอาแต่ดอกนี้ เพราะว่ามันไม่มีเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบัดนี้จะเลือกเอาดอกไหนที่มันไม่เล็กมากอะจ้ะ นี่ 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 ทางนี้ เดี๋ยวป้านกค่อยมาเอามันใหม่แล้วมันใหญ่ เพราะว่ามันใกล้บ้าน นี่ ดอกนี้ก็เอาซะเถอะ ฮะ แดดออกแล้ว ฮะ แดดออกพี่น้อง ฮะ ฟ้ายังมืดอยู่ตะกี้นี่ แต่ว่าฝนมันไม่ตก นี่แดดออกแล้ว รุดมาแล้ว ดอกน้อย จ้ะ เก็บต่อเลยจ้ะเด้อ นี่นะ เก็บจ้ะ โอ้ย ยุง เสียงยุง โอ้ย ยุง นี่อันนี้ไม่ค่อยงามจ้ะ อ่ะอ้วน
ยุ่งมากนะ
เออยุ่งมาก มันจะหามพระนกเลยเนี่ย นี่อีกใกล้ๆพระนก อ้วน
โอ้ยฝนตกนะ
ไหน
เฮ้ยลม
ดอกนี้ก็เอาซะ จะเอาตรงนี้จักหน่อย นี่ หยุมโหลดนี่จะเนาะ นี่ข้างปนกอีก โอ้ ดอกหน่อยไว้ก่อน ในหมูนี่ไม่ค่อยงามจ้ะ นี่เอาดอก โอ้ยนะ แดดออกแล้วพี่น้องเดินมาเจอเห็ดหัวส้มจ้ะอ้วนจะเก็บโอ้ยงาม
โอ้ สีส้ม
หัวส้ม
สีส้ม
โอ้โหขาอวบ
โอ้
สวย
อ๋อแข็ง
แข็งเอาเหอะ
แข็งด้วย
เอาสักทีเถอะพ่อใหญ่เอ้ย เนาะนั่น โอ้ย ดอกงามเด้อจ้ะน่ะ อ่อนอ่อนพร้อมจ้ะ เอ๊ะปนกเห็นมาแต่ไกลนั่นนะจ้ะเหลืองๆอยู่ก็ต่อไม่ใช่ไหม
เหลือง
นี่โอ้แม่นแม่น ใช่จ้ะน่ะ เนาะ
ใช่ไหม
ใช่ ขึ้น มันไม่ใช่เห็ด เหลืองนะจ้ะ เห็นมาแต่ไกลๆ โอ้เชิงแห่ง โอ้อีก แต่ไม่โอ้นี่ จ้ะ ดอกงาม เดินมาเจอเห็ดขาลายพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ ใหญ่เกือบเท่ากับตาพนุกมั้งเนี่ย นะจ๊ะ <laughs> ใหญ่โพดเราจะดู เกินแกงแล้ว เดินมาเจอ อีกหนึ่งหมู่น้อยจ้ะนี่ สิ มีแต่รุ่นนี้จ้ะ เห็ด เอาไว้ก่อน เจอเห็ดหัวส้มอีกแล้วจ้ะเนี่ย ดอกมันยังไม่ค่อยเถ่าเท่าไหร่ เอาสักเถอะเนาะจ้ะเนาะนี่อุ้ย แต่เยอะจ้ะ ตัดขาจักนิดจ้ะ โอ้ยเน่า ปาดออก อ่อนอ่อน เห็ดอันนี้ แล้วก็นกใจดู จ้ะผลงานรอบสองนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเอาใหม่ จ้ะผลงานรอบสองตลกเพิ่งออกมากันจ้ะ ร้อนเอ้า พอฝนมันตกแล้วที่นี่แดดมันออกมันร้อนเอ้าจ้ะ อันนี้มาเช้าได้นี่นะได้เห็นโอ้ย นะวางอยู่ในบ้านแก้วจ้ะ อันเมื่อเช้าเนาะ โอ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน ไอ้ ป้านกจะพาไปดูดอกลิลลี่ป้านก เดี๋ยว ให้ดูไอ้นี่จักนิด มันจะ ผัก หมวงไห่มา เอามาปลูก งามงามจ้ะกำลังจะเป็นดอกนะ ไม่ได้เก็บกินเลยเพราะว่าป้านกเพิ่งจะมาได้2 วัน 3 วันนี่จ้ะ เดี๋ยว นี่ พาไปดูดอกลิลลี่งามงามจ้ะ กำลังบานนี่ โอ้ยฮ้อน มะยมฝรั่ง จักมันกินได้ยัง นะ โอ้ยเดี๋ยว จ้ะ หน่วยใหญ่ มีอยู่สองต้นต้นน่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยดกเท่าไหร่จ้ะอุ้ยสตรอเบอรี่ ร้อยเจ้าของเก่าเขาปลูกไว้จ้ะ มันหลายปีแล้วเนาะ เดี๋ยวป้านกจะขุดมันออก ต้องให้มันสุกก่อนเนี่ย แต่ว่า ก็ไม่แน่เราอาจจะขุดเลยเพราะว่า จะเคลียร์ตรงนี้จ้ะ โอ้ยฮ้อน ร้อนโพดร้อนโพด